คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเรามาเพิ่มความสดใสนิดนึงกันละกันนะคะต่อจากข่าวนี้เนี่ยแหละค่ะเขาบอกว่าขอ1ได้ถึง2จะพูดถึงความหล่อของพี่ติ๊กค่ะมาเป็น double เลยนะคะแต่ว่าจะหล่อขนาดไหนไปติดตามกับช่วงเจ๊าะแจ๊ะริมจอ
เจาะแจ๊ะริมจอ
เจ๊าะแจ๊ะริมจอ
สมใจไหมล่ะคะ ก็ชอบพูดกันนักนะ ว่าผู้ชายหล่อละมุนอบอุ่นหัวใจแบบพี่ติ๊ก ไม่ควรมีคนเดียวบนโลก อ้าว งั้นเจอกันหน่อยไหม ติ๊กเจ็ดไง ในโลก TikTok นะ ขอหนึ่งได้ถึงสองแบบว่าหยุดมองไม่ได้จริงๆ ก็ดูสิคะ ทั้งติ๊กมุมซ้าย ย้ายมาติ๊กมุมขวา เขามาพร้อมลีลายกเอวพริ้ว เห็นแล้วอยากหิ้วกลับบ้าน จะกด F คนไหนดีล่ะคะสาวๆ พี่ติ๊กเล่นเฟี้ยวฟ้าวสักขนาดนี้ แต่ถึงท่าเต้นจะดูวินเทจ แต่ถ้าได้ on stage ติ๊กยืนหนึ่ง
เจ๊าะแจ๊ะริมจอ